สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจนแล้วนะคะ คลิปนี้แจนตื่นเต้นมากค่ะ เพราะแจนจะมารีวิว cushion ของ Dior ตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือมีมาสักพักแล้วนะคะทำไมช่วงนี้ถึงแจนจะมารีวิว cushion ใช่ไหมคะ เพราะแจนตั้งใจว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการตามหา cushion หนึ่งในดวงใจ cushion ที่ใช้แล้วชอบใช้แล้วใช่สำหรับแจนนะคะสิ่งที่ทุกคนอาจจะได้เห็นปีนี้นะคะ จะมีทั้งฝั่งเกาหลีแล้วก็ฝั่ง counter brand นะคะไม่เสียเวลาแล้วเรามาพูดถึง cushion ที่แจนนำมารีวิวในวันนี้เลยนะคะ และที่สำคัญช่วงที่เราจะซื้อพอดีเนี่ยคือช่วงที่เขาออกตัว New Look เป็น Limited Edition มานะคะ แจนขออนุญาตเรียกสั้นๆว่ารุ่น Forever Perfect นะคะแจนจะให้ดูความพิเศษของหน้าตาตัว Limited นะคะ เห็นไหมทุกคน ตัวฝาของเขาก็จะเป็นผ้าลายทอนะคะ ลายนี้นะคะก็ได้มีมายาวนานถึง 75 ปีเลยนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆนะคะ แล้วเขาก็ได้เอาลายนี้นะคะ กลับเอามาทำอยู่บนฝาตลับ cushion ของเรานะคะมารีวิวตัวเนี้ยมันเป็น limited อะแล้วถ้ามันหมดจะทำยังไง ซึ่งแจนขอบอกก่อนว่า Dior รุ่นนี้นะคะ หน้าตาตัวเก่าของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยทุกคน เพียงแค่เปลี่ยน packaging นะคะ ให้มีความแบบพิเศษมากขึ้นต้อนรับปี 2022 นี้นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะโฟกัสไปที่ผลลัพธ์เนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องเครียดนะคะ ถ้าสมมติว่าไปแล้วแบบไม่เจอลายนี้นะคะ ก็คือซื้อแพ็กเกจเก่าได้เนาะโอเค เรามาทำความรู้จักคร่าวๆกับน้องเขาดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเขามีกันทั้งหมด 2 แบบนะคะ ก็คือมีทั้งแบบ glow และแบบ matte นะคะ ซึ่งตัวที่แจนเลือกมานะคะ เป็นแบบ matte มี SPF ด้วยกันทั้งหมด 35 PA บวกบวกบวกนะคะ และแบบ glow นะคะ เขาก็จะมีค่า SPF ที่มากกว่าก็คือ SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะพับก็จะมีความนุ่มลื่นละเอียดมากๆนะคะ ตรงฝานะคะก็จะปั๊มว่า forever สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือตอนที่เราเนี่ยได้ลอกอะทุกคน มันรู้สึกฟินมากๆเลยนะคะ ตอนที่เราได้แบบแกะน้อง และข้างในนะคะเขาก็จะปั๊มตรงฟองน้ำเขียนว่า Dior นะคะ ก็คือใช้ไปลายของน้องก็ไม่หายเนาะ เพราะเขาได้ปั๊มลงไปบนฟองน้ำเลยสรรพคุณรวมๆคร่าวๆของ cushion Forever ตัวนี้นะคะ ก็คือจะให้ความชุ่มชื้น ผิวสวยเรียบเนียนยาวนาน 24 ชั่วโมงนะคะ มาเรามาดูกันดีกว่าเนาะ อันนี้หน้าของแจนก็คือชั้นสุดท้ายที่ลงกับผิวก็คือกันแดดนะคะไม่ได้ลง base หรือ primer อะไรมานะคะปัญหาผิวของเราก็คือสีผิวไม่สม่ำเสมอเป็นคนมัน T-zone นะคะ แล้วก็จะมีความหมองคล้ำรอยกระต่างๆนะคะ นี่สีของเขาก็เป็นประมาณนี้นะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะเนื้อของเขาก็คือไม่ได้หนักนะคะ เห็นไหม กลืนไปกับผิวแล้ว ทาผิวก็จะรู้สึกถึงความเย็นสบายนะคะ และเหมือนเดิมเลยนะคะเราจะมาดูด้วยว่า หลังจากผ่านไปเนี่ย สีของเขาจะ drop หรือเปล่า เขียนคิ้วมาแล้วก็ต้อง ระวังนิดนึงนะคะอันนี้บอกตัวเอง เฉดสี 2N สำหรับแจนแจนรู้สึกว่ามันโอเคนะคะทำให้หน้าดู bright ขึ้นนิดนึงแล้วก็สีผิวสม่ำเสมอขึ้นเนาะ แจนก็ได้ทำการลงแล้วนะคะครึ่งหน้าเนาะ ฝั่งนี้ก็จะดูเป็นผิวที่แบบสุขภาพดีเป็นผิวที่สวยเรียบเนียนเสมอนะคะส่วนข้างนี้นะคะก็เป็นผิวที่ไม่เรียบสีไม่เรียบเนียนเป็นผิวที่เหนื่อยอ่อนล้านะคะ แล้วก็ตรงที่เน้นรอยก็คือเขายังมีความแบบ ยังมีเห็นรอยกระอะไรใดๆอยู่นะคะไม่ได้แบบเป็น full coverage ปกปิดขั้นสุดนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปกปิดแบบมีเดียมนะคะแบบกลางๆแต่พอทาเสร็จอะแจนชอบ feel ตอนลงเสร็จมากนะคะทุกคนมันเป็นแบบ ผิวสุขภาพดีไม่ได้ดูแบบหนาหรือว่าหนักหน้านะคะให้ความแบบสบายสบายผิวรู้สึกแบบสดชื่นนะคะมาเดี๋ยวเรามาลงกันทั้งหน้านะคะถ้าตรงไหนเราอยากบิวเพิ่มอ่ะเราสามารถบิวเพิ่มได้เลยนะคะตัวเนื้อของเขาเนี่ยพอบิวไปเนี่ยมันจะไม่เป็นคราบหรือว่าไปเกาะให้ดูหนานะคะเขาก็ยังจะมีความแบบกลืนไปกับผิวอยู่อันนี้ก็เป็นผิวที่แจนได้ลง cushion ทั้งหน้าแล้วนะคะตัวนี้เป็นสูตร matte แต่ว่ามันไม่ได้ matte จนแห้งมากนะคะ เป็น matte ที่สวยมากๆนะคะเป็นผิวแบบ ลูกคุณอีกแล้วลูกคุณผิวสวยสุขภาพดีตั้งแต่เกิดเนาะเหมือนนอนมาเต็มอิ่มมากทุกคนแต่จริงๆก็คือหน้านี่แบบ ผิวอ่อนล้ามากเลยจ้ามาค่ะเรามาดูผิวหลัง finish look กันแล้วนะคะแจนก็ได้ทำการแต่งหน้าลงแป้งแบบ translucent นะคะแป้งก็คือจะไม่มีสีเนาะเพราะฉะนั้นที่ได้จากแป้งก็คือจะเป็นความ matte ที่มากขึ้นนะคะผิวตอนนี้ก็คือ จะมีความ matte แบบ 100% นะคะหลังจากตอนแรกก็จะเป็น matte ที่แบบมีความแบบ dewy เล็กๆนะคะหลังจากที่เราลองเนื้อสัมผัสหลังจากที่ลงผิวปกปิดไหมหลังจากลงแป้งผลลัพธ์เป็นยังไงทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะเราได้เก็บภาพการทดสอบตัวผลิตภัณฑ์นะคะว่าเขาเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากผ่านไปทั้งหมด7 ชั่วโมงนะคะในสภาพอากาศประเทศไทยที่แอร์บ้างร้อนบ้างเหงื่อออกนิดหน่อยนะคะทั้งหมดเป็นเวลา7 ชั่วโมงนะคะมาเราไปดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นสภาพผิวหลังผ่านไปประมาณ7 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ที่เห็นก็คืออาจจะมีความมันทั่วทั้งหน้านะคะแล้วก็ มีเหงื่อเล็กๆด้วยนะคะไม่มีตรงไหนที่แบบหลุดล่อนเป็นดวงดวงให้เห็นนะคะทุกคน drop ไหมแจรู้สึกว่าเขา drop ลงไปนิดเดียวนะคะแบบแค่นิดเดียวไม่ได้ drop จนแบบเปลี่ยนเฉดสีผิวก็มีติดแมสนิดหน่อยนะคะเพราะแจน่ะใส่แมส2ชั้นก็คือจะแน่นแล้วก็แนบผิวมากกว่าปกตินะคะวันนี้ก็คือไม่ได้เติมหน้าอะไรใดๆเลยค่ะผิวจะมีความ glow ขึ้นนะคะไม่ได้ matte แห้งมากเหมือนตอนเช้านะคะที่เราเพิ่งแต่งหน้ากันเสร็จเนาะ ผิวก็คือสวยอยู่เลยนะคะและแจนจะมาซับหน้าให้ดูนะคะว่าถ้าเราซับส่วนเกินออกไปเนี่ย ผิวเขาจะยังจะสวยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ แจนจะซับให้ดูครึ่งหน้านะคะ ความมันก็คือแบบ เยอะมากตั้งแต่ 10:30อะทุกคนจนตอนเนี้ยไม่ได้ซับไม่ได้ยุ่งกับหน้าไม่ได้แบบ แตะต้องหน้าไม่ได้เช็ดอะไรใดๆเลยนะคะอากาศก็แบบอบอ้าวอะทุกคนไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลานะคะ ข้างหลังรกนิดนึงนะคะ ทุกคนจะช็อกถ้าเห็น กระดาษซับมันของแจน ตอนนี้ก็คือจะ6 โมงแล้วนะคะจะ6 โมงแล้ว เต็มแผ่นเลยนะคะความมันอันนี้ก็คือต้องขอโทษในภาพที่แบบไม่น่าดูด้วยนะคะ ความมันแทบเต็มแผ่นเลยนะคะผิวหน้าของแจนเห็นไหม ผิวกลับมา matte แล้วนะคะ สวยออร่าเหมือนเดิมเทียบกันฝั่งนี้ แจนซับหน้านะคะ ฝั่งนี้ไม่ได้ซับ อันนี้ก็จะมีความ matte อันนี้ก็จะมีความแบบ glow glow ผิวนะคะ เป็นยังไงคะผลการทดสอบทั้ง 7 ชั่วโมงนะคะ เรื่องความติดแมสก็คือจะมีติดแมสนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวแจนขึ้นรูปไว้ให้นะคะ แจนใส่แมส2ชั้นนะคะ ทุกคนก็จะยิ่งแนบหน้าแล้วก็ถูหน้ามากกว่าใส่ชั้นเดียวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่โอเคมากๆนะคะสำหรับเรื่องติดแมส แล้วก็เรื่องระหว่างวันเป็นยังไงสี drop ไหมแจนรู้สึกว่า drop ลงไปแค่แบบนิดเดียวไม่ถึงเฉดสีผิวอะทุกคน และเรื่องความมันนะคะ ก็ไม่ได้คุมมันจนแบบ หน้ายังเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ ก็เราก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่ผิวดี ก็จะมีความแบบมัน T-zone ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆนะทุกคน และ ผิวหลังจากเวลาที่เราแบบซับมันเนี่ย ถ้าเป็นระหว่างวันนะทุกคน ผลลัพธ์ของเขาว่ามันก็จะแบบดีมากๆเหมือนเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเลยนะคะอ่ะแล้วถ้าถามว่าอ่ะแล้วมันดีไหมตำหรือเปล่าควรหรือไม่ควรนะคะ แจนก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่า finish look ต่างๆ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยถือว่าเป็นที่พึงพอใจมากๆนะคะ แจนก็อยากจะให้น้องเขาเนี่ยเป็นตัวเลือกในใจของทุกคนอีกหนึ่งตัวนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนถ้าไปเราไม่เจอแพ็กเกจนี้ก็สามารถซื้อเป็นแพ็กเกจแบบเก่าได้ เพราะว่าข้างในเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเหมือนกันเลยไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนคลิปหน้าแจนจะมาทดสอบมาลอง cushion อะไรให้ทุกคนดูอีกฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย